สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารซีฟู้ดทะเลนะครับ ที่หัวหินเรานี่เองนะครับ ที่นี่คืออ่าวตะเกียบนะครับอ่าวตะเกียบนี่เป็นอ่าวที่แบบว่าเป็นเหมือนหาดส่วนตัวเลยนะครับ ที่นี่จะมีคนมาเที่ยวแล้วมากินข้าวที่นี่เยอะมากโดยเฉพาะฝรั่งนะครับเห็นครับมอไซค์ทั้งหลายแหล่นี่จะเป็นลักษณะมอไซค์เช่า แล้วก็มากินข้าวที่นี่แล้วก็มาเล่นน้ำที่สำคัญที่นี่นะครับเขามี signature ด้วยผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าที่นี่เขามีแบบนี้ด้วยนะนี่เราเดินเข้ามาข้างในร้านก็จะเป็นร้านลักษณะแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางโอ่งโถงสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะดูแล้วโปร่งเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเดินเลยนี่เลยครับโอ้โห อันนี้มันทะเลสวยมากๆเลยนะครับแต่ประเด็นคือผมมองเห็นมันจะมีสีฟ้าๆเหมือนเขาเอาอะไรลงไปแบบเพื่อกันอะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจมันก็เลยมองดูแล้วแบบอาจจะไม่ดูไม่เรียบร้อยแต่รวมๆแล้วดูแล้วแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับคลื่นก็แรงอยู่พอสมควรนะที่นี่นะผมมากับคุณภรรยาและก็ลูกชายนะครับภรรยาบอกว่าอยากกินมากอยู่จาก ในรีวิวนะก็เลยพามาครับสัมผัสด้วยตัวเองเลยว่าจะเป็นยังไงแต่ร้านนี้คนเยอะนะครับคนเยอะมากๆเลย รอขณะที่เราสั่งอาหารไปแล้วเราก็ลงมาดูข้างล่างนะครับผมมาถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่นะครับคนส่วนมากที่นี่มาเที่ยวมีแต่ฝรั่งนั่นเลยนะครับ ที่สำคัญโน่นเลยครับเห็นไหมครับที่โน่นเลยเป็นจ้องเต็มเลยนะครับนี่ที่ที่นี่ผมเพิ่งจะรู้ว่าเขาเล่นกระดานโต้คลื่นได้นะครับที่นี่เห็นไหมครับคนถือกระดานโต้คลื่นลงไปเต็มเลยส่วนมากมีทั้งคนต่างชาติและคนไทยนะครับมาเล่นกระดานโต้คลื่นที่นี่ผมเพิ่งจะรู้ดูครับเรียงรายกันเต็มอยู่นั่นน่ะคือรอคลื่นน้ำแรงๆนะครับจังหวะที่คลื่นแรงๆเขาก็จะโหมขึ้นมาแล้วก็ขึ้นยืนบนกระดานโต้คลื่นเล่นกันนะครับคือที่เราไม่เคยรู้หรอกผมก็ไม่เคยรู้ว่าที่ประเทศไทยเล่นกระดานโต้คลื่นได้ด้วยเพราะว่าเราส่วนมากเราก็ไม่เคยเห็นว่ามันมีคลื่นสูงขนาดนั้นนะฮะคลื่นบ้านเราไม่ได้คลื่นแบบเหมือนฝั่งอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยจะคลื่นแรงใหญ่ เป็นคลื่นลูกใหญ่ถึงจะเล่นกระดานโต้คลื่นได้แต่ที่นี่ก็มีนะครับใครอยากมาลองดู ก็ลองมาดูกับนู่นนะครับขึ้นแล้วสาย โอ้คือเทนิดเดียวแล้วก็ตกกันแหละนะครับ นี่นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห ทีนี้ก็มาดื่มด่ำบรรยากาศอาหารทะเลนะครับแล้วก็มาดูเขาเล่นกระดานโต้คลื่นกัน ก็เป็นบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับของหัวหินที่เราน่าไปนะครับที่นั่งไปน่าดูไปนั่งกินข้าวนะครับแต่อาหารที่นี่อาหารราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นร้านอาหารที่แบบคนต่างชาติมาเยอะแล้วก็คนไทยก็น่าจะมากินที่นี่เยอะเหมือนกันแต่ก็อย่างว่าแหละครับหัวหินโซนนี้ก็จะเป็นอาหารค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับอันนี้เลยที่ภรรยาผมอยากกินมากนี่ครับโอ้โห จะบอกเลยว่าสี่ตัวที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย <laughs> แต่คุณภรรยาบอกว่าอยากกินหอยนางรมมากเป็นคนที่ชอบกินหอยนางรมมากนะครับไปไหนก็ต้องสั่งนะก็ตามใจคุณภรรยานะครับเราเป็นหน้าที่แค่ขับรถนะครับเราก็ พาคุณภรรยาอยากทานอะไรเราต้องให้ทานนะครับเพราะว่าเวลาเราจะทานอะไรเขาก็ให้เราทานเหมือนกัน <laughs> ส่วนลูกชายผมแล้วครับนั่งข้างๆคุณภรรยานอนเรียบร้อยแล้วนะครับอากาศเย็นนะครับลมแรงๆหลับซะงั้น ดูคุณเธอโอ้โห สี่ตัวสี่ร้อยห้าสิบอืม กินราคาเดียวกันในกรุงเทพร้านอาหารใหญ่ๆเลยนะครับ
อ่ะไป
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัด ปูนะครับข้าวผัดขาปูนะครับ
เอ๊ะสักคำแต่ตักชิ้นเนื้อปูเยอะๆหน่อย
คุณภรรยาผมก็อืมปกติเขาไม่ค่อยชอบกินปูเหตุผลผู้หญิงไม่ค่อยชอบกินปูไม่มีอะไรก็คือขี้เกียจแกะนั่นแหละครับแล้วผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านการแกะแต่ถ้ามีคนแกะให้รับประกันว่ากินเหมือนเดิมนะครับอันนี้
เออวางเนี้ย
เราก็สั่งอาหารมาไม่กี่อย่างนะครับเราก็สั่งแค่แบบมากันสองคนเนาะเราก็สั่งแค่แบบยำรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ยข้าวผัด หอยนางรมมานั่งกินชิลบรรยากาศซะมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นต้มยำปลาทูสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สั่งอาหารพอกินนะครับไม่ได้สั่งอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับอย่างกุ้งเงี้ยกินน่าจะกินไม่หมดราคาโลนึงเกือบประมาณพันกว่าๆต้นๆนะก็เลยไม่สั่ง
โอเคพอละแค่นั้นแหละ
และที่สำคัญขี้เกียจแกะนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มลุยกันแล้วครับนี่เลยกับข้าวเราก็สั่งไปเยอะแล้วครับมีแค่นี้เองมีหมึกมี เอ่อผัดหอยลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มานั่งชิลบรรยากาศมากกว่า ที่นี่บรรยากาศมันจะดีตรงที่ว่าเราได้นั่งดูบรรยากาศริมทะเลแล้วก็ได้กินข้าวดูผู้คนนะครับมาดูว่าการใช้ชีวิตของคนที่นี่และคนมาเที่ยวที่นี่เขาแบบสไตล์เป็นยังไงก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่แนะนำถ้าใครมาที่หัวหินก็ลองมานั่งทานข้าวแล้วมาชมบรรยากาศดีๆนะครับที่ เขาที่นี่นะครับที่อ่าวตะเกียบตรงนี้นะครับก็มีร้านอาหารซีฟู้ดแล้วก็มีทะเลที่สวยงามเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำในการมาเที่ยวนะครับ